โดนแล้วครับ กัดใกล้ๆครับ อือโอ้โหปลาลอย อือนี่ครับ ได้แล้วเจอแล้ว เจอตัวแล้ว คันแปดสิบสี่ครับ Dark Horse สักครู่ครับนะ gripper gripper นี่ครับ ผลงาน นี่ครับ Gen ทู นะครับนะเดี๋ยว เต็มปากครับ Gen ทู ครับ สีเหลือง สุดยอดเหมือนเดิมครับไซส์โลครับ เก้าขีดโลประมาณนี้ครับ เจ้า วัดเป็นโดน